สวัสดีค่ะสาวๆ กลับมาพบกับมาดามชิตาอีกครั้งนะคะ มาวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆ มีหัวข้อดีๆ มาแบ่งปันให้กับสาวๆ ที่กำลังโอ๊ยอกหัก <laughs> แล้วเราจะมีการบริหารนี้ได้อย่างไรเนาะเขาเรียกว่าคือมาดามไปหาข้อมูลให้ เพราะว่าสาวๆ มีคำถามมาเยอะแยะมากมายว่าวันนี้คุณอกหัก คุณจะมีวิธีการดูแลหรือบริหารตรงนี้ยังไงอะดูแลแล้วใส่ใจตัวเองยังไง ในภาวะที่คุณกำลังอกหักกำลัง feel down มาดามก็ไปดูแล้วก็ศึกษาข้อมูลจากกูรูหลาย ๆ ท่าน ในเรื่องของการที่เราจะทำยังไงที่เราจะสามารถ move on ได้แบบไม่เจ็บ <laughs> เพราะโดยส่วนใหญ่นะสาวๆ เวลาที่เราเกิดการสูญเสีย เวลาที่เรารู้สึกแบบเนี้ยเราจะไปโฟกัสอยู่กับความรู้สึกอุ้ยฉันกำลังสูญเสีย ฉันกำลังรู้สึกแบบไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้น จนลืมตัวเอง จนลืมตัวเองนะ วันนี้มาดามชิตามีเอาเพียงแค่ 3 ข้อดีกว่าเนาะจริงๆมันมีเยอะมากเลยนะ ในการที่คุณจะบริหารจะทำยังไงให้ตัวคุณเอง move on แบบไม่เจ็บ แล้วมาดามชิตาก็ไปเจอช่องช่องหนึ่งเนาะของพี่กูรูท่านหนึ่ง เขาเรียกว่า no contact rules คือกฎของการไม่ติดต่อ ไม่ติดต่อกัน 21 วัน ไม่ติดต่อกัน 21 วันเลยนะ สาวๆทำได้ไหม โดยส่วนใหญ่ มันเป็นเรื่องยาก ถ้าวันนี้คุณรักคนคนนั้นจริง ๆ มันจะเป็นเรื่องยากมากเลยนะ กับการที่คุณจะหยุดการติดต่อ สาวๆเว้ย มันเป็นกฎเลยนะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะ move on อย่างสง่างาม คุณอยากจะ move on โดยแบบ ไม่ต้องเจ็บอ่ะ คุณจะต้องหยุดการติดต่อข้อที่ 1 หยุดการติดต่อทุกช่องทาง คุณจะต้องทำอันนี้ให้ได้ทำอันนี้ให้ได้ ไม่เข้าไปอ่าน ไม่เข้าไปส่อง ไม่เข้าไปตอบแชท สาวๆ คนไหนนะทำได้นะคุณจะกลายเป็นคนที่ move on แล้วโคตรสง่างามเลย แล้วมันจะทำเชื่อไหม คือยิ่งถ้าเราติดต่อ ยิ่งถ้าเราสื่อสารกับเขาอ่ะ เขาจะเกิดความเคยชิน แล้วเขาอ่ะก็จะมองไม่เห็นคุณค่าของเรา ให้เรานึกถึงตัวเราเนาะ เวลาคนเราเกิดการสูญเสียสมมุติว่าวันหนึ่งคุณได้รับเงินมา 1,000 บาท 1,000 นะ 1,000 จากการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ 1,000 บาท คุณแทบจะมองไม่เห็นค่ามันเลย เพราะคุณได้รับมัน แต่ถ้าวันนี้คุณสูญเสียเงิน 1,000 บาท ตอบมาดามหน่อย feel ของคุณจะเป็นยังไง มาดามชิตาเชื่อว่าทุกคนน่ะจะให้ความสำคัญกับการสูญเสีย เช่นกัน ถ้าวันนี้ผู้ชายเราไม่ติดต่อเข้าไปเขาจะเกิดการสูญเสีย แล้วเขาก็จะเกิด question mark ในหัว แล้วเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ แล้วผู้ชายเป็นอะไรที่ประเภทชอบส่องชอบส่องเรา ไม่ใช่เพราะเรานะ ตัวเราเองก็เป็น ตัวเราเองก็เป็นผู้ชายก็เป็นเหมือนกันเว้ยสาวๆ เขาก็จะชอบมาส่องโปรไฟล์เราเหมือนกัน แล้วยิ่งถ้าวันนี้เขาขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป เขาขาดเราไป เขาก็จะมอง เขาก็จะรู้สึกว่าเขาสูญเสีย เขาก็อยากจะรู้ว่า วันนี้เราทำอะไรอยู่ เราไปไหน ทำไมไม่มาทักทาย จากที่เคยทักทุกวัน ทุกวัน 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 เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ ไม่เข้าไปส่อง ไม่เข้าไปอ่าน ไม่เข้าไปตอบ แล้วมันจะทำให้คุณมีคุณค่าทันทีนะคะ แล้วกฎข้อที่2ในการที่คุณอยากจะ move on อย่างสง่างาม นั่นคือการที่คุณ ทำตัวเองให้มีคุณค่า ใช้ชีวิตปกติ เพิ่มเติมความสุขให้กับตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องเอาตัวเองไปหมกมุ่นอยู่กับเรื่องพวกนั้น โดยที่คุณไม่ต้องไปคิดถึงสิ่งที่มันผ่านมา เพิ่มความสุขให้กับตัวเองเยอะๆ หากิจกรรมอะไรทำที่มันทำแล้วมีความสุขที่มันเพิ่มแล้วโพสต์ Facebook หรือโพสต์โลกโซเชียล แต่ด้านดีๆ ไม่โพสต์ในเรื่องของการประชดประชันเด็ดขาด กฎนี้สำคัญมากเลยนะสาวๆ เพราะผู้ชายเขาจะเข้ามาส่อง ถ้าวันนี้เราโพสต์เรื่องความน้อยใจ ถ้าวันนี้เราโพสต์เรื่องความแบบ เรารู้สึก feel down บ้างอะไรบ้าง ผู้ชายเขาจะรับรู้ได้เว้ย แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีความสุข คุณโพสต์อะไรก็ได้ให้เขาอิจฉา โพสต์กิจกรรมการทำอาหาร คุณไปเรียนรู้เพิ่มเติมความรู้อะไรมา โพสต์ให้เขารู้ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วทำตัวให้ลึกลับให้ได้ เขาจะค้นหาตัวคุณเอง แล้วเขาจะกลับมาหาคุณ แล้วข้อที่3นะ ในการที่คุณจะสามารถเป็นคนที่ทำให้ผู้ชายกลับมา ทำให้ผู้ชายกลับมา หรือถ้าเขาไม่กลับมา เขาจะเป็นคนเสียดายเราเอง นั่นคือการที่คุณ respect เคารพ และสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเคารพ respect นี้ได้ คุณจะกลายเป็นคนที่ move on ได้อย่างสง่างาม แล้วเชื่อไหมโดยส่วนใหญ่ 80% เลยนะ ผู้ชายเขาจะเกิดความเสียดาย แล้วเขาก็จะกลับมาหาเรา แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากกฎนี้นะ No contact rules นั่นคือการที่เขาเรียกว่าการบริหารหัวใจ การบริหารตัวคุณเอง หรือสภาวะจิตใจของคุณเองให้คุณเป็นคนที่ move on อย่างสง่างามโดยที่ไม่ต้องไปนึกหรือไม่ต้องไปคำนึงถึงสิ่งที่มันผ่านมา ไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าวันนี้เราอกหักจากความรัก เราถูกผู้ชายทิ้งหรือเราทิ้งผู้ชายเราไม่ต้องไปคิด แต่ถ้าวันนี้คุณฝึกนี้ได้อะมันจะเป็นกฎอยู่แล้วกฎ 21 วันเนี่ย 21 ทุกอย่าง ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไร ถ้าคุณทำได้ภายใน 21 วันเนี้ย แล้วทำซ้ำๆซ้ำๆมันจะเกิดการเป็นนิสัย แล้วมันจะทำให้เราอ่ะ มันก็จะทำให้เราเป็นการง่าย ยกตัวอย่างอย่างมาดามชิตาเนาะ ทานอาหารก็จะมีกฎเรื่อง 21 วันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย เขาเรียกว่า challenge เนาะ challenge 21 วัน ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พอเราเริ่มชินอ่ะ 21 วันเราทำแล้วเราชิน มันจะเกิดการเป็นอุปนิสัยที่ดี เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกังวล คุณไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของการสูญเสีย คุณแค่ทำใจให้สบาย พร้อมจะ move on ได้ตลอดเวลา แล้วถ้าวันนี้คุณอยากเป็นผู้หญิงที่สง่างาม แล้ว move on ได้แบบไม่ต้องแคร์ผู้ชายนะ คุณจะต้องฝึก No Contact Rule นี้ให้ได้ 21 วัน ฝากไว้ค่ะสาวๆ ฝึกให้ได้ ทำให้ได้ แล้วคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่ เฮ้ย move on อย่างสง่างาม ไม่ต้องติดต่อเขา แล้วคุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ ค่ะ ฝากไว้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ